สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptzy จะพาไปชม สิบ เรื่องจริงอาร์ตทอยที่คุณอาจไม่เคยรู้ รู้หรือไม่ว่าช่อง Bankruptzy สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจได้แล้วนะ หากใครชอบหรืออยากสนับสนุนสามารถลองส่งดูได้นะครับ ช่วงนี้กระแสอาร์ตทอยค่อนข้างมาแรง และสถานที่ซื้ออาร์ตทอยอย่าง Pop Mart ก็เพิ่งมาเปิดตัวในไทยที่เซ็นทรัลเวิลด์ไม่นานนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนเยอะมาก หลายคนยังไม่รู้เลยว่าอาร์ตทอยคืออะไร แล้วทำไมมันถึงได้โด่งดังขนาดนี้ วันนี้จะพาไปหาคำตอบกัน หากทุกท่านพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะครับ หนึ่ง รู้จักอาร์ตทอย อาร์ตทอยหรือในบางครั้งถูกเรียกว่า Designer Toy คือของเล่นในรูปแบบศิลปะ หรืออาจเป็นของเล่นที่ศิลปินเป็นผู้ออกแบบ ซึ่ง Art Toy สามารถสร้างได้จากหลายวัสดุเช่นพลาสติกและไวนิลซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุด รวมไปถึงไม้เหล็กและเรซินก็สามารถนำมาใช้ในการสร้างผลงานได้เช่นกัน ในบางครั้งอาจจะนำตุ๊กตาต่างๆมาใช้ในการตัดเย็บอีกด้วย โดยส่วนใหญ่แล้ว Art Toy มักมีการผสมผสาน Pop Culture เข้าไปด้วยเพื่อให้เข้าถึงผู้ชมได้ง่าย สอง ประวัติของ Art Toy ย้อนกลับไปเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ศิลปินชาวฮ่องกง เรมอนด์ ชอย ได้สร้างสรรค์ชุดผลงานอันมีชื่อเสียงอย่างคีโดยของเล่นสะสมดังกล่าวมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีศีรษะเป็นสัตว์ประเภทต่างๆ เช่นหมี แมว กระต่าย และลิง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของ Art Toy และอีกราว สี่ ปีต่อมา Art Toy ได้กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากผลงานของไมเคิล หลิว ผู้จัดแสดงชุดผลงาน Gardeners ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ จี ไอ Joe แต่ดัดแปลงคาแรคเตอร์ให้สะดุดตาขึ้นด้วยลายสัก การเจาะหูและการถือสเก็ตบอร์ด ซึ่งเป็นการผสมผสาน pop culture กับไลฟ์สไตล์แนว street จึงทำให้ผู้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีบริษัทระดับโลกฝั่งอเมริกาอย่าง Kidrobot ที่เปิดตัว Dunny Series และบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นอย่าง Medicom Toy ที่สร้างสรรค์ Bearbrick หรือเจ้าหมี Bearbrick ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก โดยเป็นส่วนผสมของศิลปะและของเล่น จุดนี้เองทำให้เกิด Art Toy Culture และแรงกระเพื่อมทางการค้า แถมพิพิธภัณฑ์และแกลเลอรี่ทั่วโลกก็หันมาให้ความสนใจและจัดแสดง Art Toy อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง กระทั่งมีการนิยาม Art Toy คือการแสดงออกทางศิลปะรูปแบบใหม่ และได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน สาม Art Toy ไม่เหมือนของเล่นธรรมดา Art Toy ที่ออกแบบและผลิตขึ้นมาส่วนใหญ่จะไม่มีเนื้อเรื่องมารองรับ ต่างจากฟิกเกอร์หรือโมเดลทั่วไปที่มักจะผลิตมาจากต้นแบบในการ์ตูน เกม หรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียง รวมไปถึงการผลิตในจำนวนจำกัดของ Art Toy โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงหนึ่งร้อย ตัว และไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว เพราะหากมีการผลิตมากเกินไป คุณค่าและความหายาก และจำกัดจะถูกลดลงในทันที ซึ่งคุณค่าของสินค้าที่มีจำนวนจำกัดคือหัวใจสำคัญของ Art Toy สี่ ทำไม Art Toy ถึงโด่งดัง อาร์ตทอยมีรูปแบบที่แปลกใหม่และไร้ขีดจำกัด นั่นเพราะศิลปินแต่ละคนอาจจะมีเอกลักษณ์ในการผลิตผลงานของตนเอง อาจเกิดการผสมผสานของเล่นสะสมกับภาพยนตร์หรือการ์ตูนชื่อดัง หรือการจับมือร่วมกันระหว่างแบรนด์สินค้ากับบริษัทผลิตของเล่นสะสม จึงทำให้นักสะสมต่างก็ต้องการครอบครองอาร์ตทอย บางบริษัทผู้ผลิตอาร์ตทอยได้มีการใช้เทคโนโลยีที่น่าสนใจเข้าไปผสมผสานเข้ากับอาร์ตทอยเพื่อให้นักสะสมได้รับประสบการณ์สุด exclusive เช่นการนำโค้ดลับใส่ในอาร์ตทอยเมื่อผู้ซื้อสแกนโค้ดจะได้สัมผัสกับคอนเทนต์ออนไลน์สุดพิเศษ ห้า กล่องสุ่มลุ้นระทึก ความลุ้นระทึกในการสุ่มอีกหนึ่งความสนใจของผู้ซื้ออาร์ตทอยผู้เปิดจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีตัวอะไรอยู่ในกล่องนั้น นั่นจึงถือเป็นความตื่นเต้นและเสน่ห์อีกอย่างของอาร์ตทอยอาจจะมีตัวพิเศษที่มีโอกาสพบเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้แค่ตัวธรรมดา โดยความเซอร์ไพรส์นี้เอง ผู้คนจึงชื่นชอบการเสี่ยงดวง และยิ่งอยากท้าทายเก็บตัวละครให้ครบทั้งคอลเลกชัน หก สายสะสมอาร์ตทอย อาร์ตทอยมีสถานะเป็นของสะสม ราคาผลงานแต่ละชิ้นนั้นจะขึ้นอยู่กับความหายาก และชื่อเสียงของศิลปิน โดยผู้ซื้ออาร์ตทอยสายสะสมมีจุดมุ่งหมายในการซื้อเก็บตามความชื่นชอบ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คงคล้ายกับพระเครื่อง หรือภาพวาดเมื่อเวลาผ่านไป ราคาของผลงานนั้นๆอาจจะมีราคาสูงขึ้นตามความต้องการของตลาด แต่ผู้ซื้อประเภทนี้ไม่ได้สนใจขายเพื่อเก็งกำไรสักเท่าไหร่นัก เจ็ด สายเก็งกำไรอาร์ตทอย สายเก็งกำไรมีจุดมุ่งหมายในการทำกำไรจากการซื้อขาย โดยในหลายๆ ครั้งผู้ซื้อประเภทนี้ก็ไม่ใช่แฟนคลับ หรือสนใจในตัวศิลปิน แต่ว่าผู้ซื้อประเภทนี้มองว่าตลาดต้องการอาร์ตทอยรูปแบบไหน ซึ่งผู้ซื้อประเภทนี้คือหนึ่งในกลไกสำคัญที่ทำให้ราคาอาร์ตทอยขยับขึ้นไปข้างหน้า และยังช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับศิลปินบางคนอีกด้วย หรือบางครั้งต่อให้ไม่ทำอะไรแค่สะสมไว้เฉยๆ แต่บังเอิญตัวที่เราสะสมเป็นตัวหายาก ราคาก็อาจจะพุ่งโดยไม่รู้ตัวก็ได้นั่นจึงทำให้หลายคนสนใจที่จะซื้ออาร์ตทอยมาเก็บไว้และหวังว่ามันจะราคาขึ้นในสักวันหนึ่ง แปด อาร์ตทอยของคนไทย จากกระแสที่มาแรงจนหยุดไม่อยู่ทำให้มีคนไทยหลายคนเลือกที่จะเป็นผู้สร้างด้วยตัวเอง จนทำให้มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วโลก และตัวผลงานก็ได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามสำหรับศิลปินไทยคนแรก นิสาศรีคำดี คือผู้สร้างอาร์ตทอยเด็กหญิงเปื้อนน้ำตา Cry Baby เพื่อสื่อว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะแสดงด้านสดใสของตนเองมากกว่าการจะร้องไห้อ่อนแอให้ใครเห็น แต่ในความเป็นจริงการร้องไห้ออกมาช่วยระบายความทุกข์ในใจได้ไม่น้อย อเล็กเฟส ชาวไทยผู้สร้างชื่อเสียงก้องโลกกับเจ้ามาดี กระต่ายสามตาหน้าตาสุดเก๋ แถมยังเคยร่วมงานออกแบบกับสตูดิโอแนวหน้าอย่าง Mighty Jaxx อีกด้วย น้องมะม่วง เด็กหญิงหน้าตาจิ้มลิ้มที่มาพร้อมทรงผมคล้ายมะม่วง ถูกออกแบบโดยวิสุทธพรนิมิต ศิลปินสายมินิมอลที่สร้างสรรค์รูปทรงแสนเรียบง่าย ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย เขาบอกเลยว่าทุกคอลเลกชันโซเอารวดเร็วปานสายฟ้าสำหรับน้องมะม่วงนอกเหนือจากนี้ยังมีคนไทยอีกหลายคนที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยอาร์ตทอยได้เช่นเดียวกัน เก้า รู้จักป๊อปมาร์ท Pop Mart ร้านของเล่นสัญชาติจีนชื่อดังเปิดสาขาแรกในไทยเรียบร้อยแล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์ Pop Mart ใช้กลยุทธ์ในการกระตุ้นให้ลูกค้าอยากซื้อมากขึ้นด้วยการทำงานร่วมกับศิลปินชื่อดัง รวมถึงร่วมกับแบรนด์ระดับโลก ทั้งดิสนีย์ ซานริโอ ในการผลิตสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และออกแบบเป็นคอลเลกชันเพื่อให้เหมาะแก่การสะสม ไม่เพียงเท่านั้น Pop Mart ยังใช้ไอเดียธุรกิจแบบกาชาปองมาใช้ในการขายของเล่น โดยการขาย Mystery Box หรือที่เรารู้จักกันในกล่องสุ่มนั่นเอง ทั้งหมดนี้ทำให้ Pop Mart เป็นร้านขายของเล่นที่ดังไกลทั่วโลกในระยะเวลาไม่นาน สิบ มูลค่าธุรกิจ Art Toy ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขนาดนี้ หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าธุรกิจ Art Toy ของ Pop Mart ทำรายได้สูงขนาดไหน เรื่องนี้มีข้อมูลเชิงสถิติระบุว่าในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาธุรกิจ Art Toy แบรนด์นี้มีผลประกอบการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อาทิเช่นปี สองพันยี่สิบ รายได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท กำไร สองพันหกร้อย ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายได้ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท กำไร สี่พันสองร้อย ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสอง รายได้ สองหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท กำไร สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นั้น จัสติน มูน ประธานบริษัท Pop Mart เปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า เนื่องจากกระแสนิยมอาร์ตทอยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ส่งผลให้บริษัทมีรายได้รวม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท แค่ในช่วงครึ่งปีแรก เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น สองพันหกร้อย ล้านบาท หรือคิดเป็น สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ คาดว่าทั้งปี สองพันยี่สิบสาม คงมีรายได้และกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ก่อตั้งมาอย่างแน่นอน หากใครชอบอาร์ตทอยสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอยากให้แนะนำกันหน่อยว่าน้องตัวไหนน่าสนใจบ้าง สำหรับใครอยากให้ผมทำเรื่องอะไร ก็สามารถบอกกันได้เช่นกันนะครับ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bankruptzy ด้วยนะครับ คลิปจะมาทุกวันเสาร์ ห้าโมงเย็นนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ